ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับพวกเราสี่คนอีกแล้วใน Roblox กันอีกเช่นเคยว้า
แบบ
ย
สาม
อ้าย
นะอันนี้คือแบบ SCP
ซึ่งตอนนี้นะคะ เราดาเหมือนดาจะโดนลาก ไปไหนก็ไม่รู้
นี่เราสร้างแล้ว
ผมเป็นเบคอนใช่ไหมเนี่ยมิสเตอร์เบคอน I am Mister Bacon เนี่ยผมเป็นมิสเตอร์เบคอนเนี่ยทุกคนต้อง
เออเอง
โอ้
เนี่ยผมคือมิสเตอร์เบคอนเนี่ย
ซึ่งกว่าที่พวกเราจะเจอกันได้นะ มันช่างแบบ
นานมาก
มัน <laughs> ใช่ มันช่างนาน
ขังเราสามารถกักขัง
นี่ทุกคนทำบ้านให้มันใหญ่ๆเลยทุกคนมา
SCP 3008
โอเคค่ะ
ทำบ้าน
ไม่เราต้องทำชั้นสองเห็นเปล่าเนี่ยชั้นสองตรงนี้
เดี๋ยวผมเอาเตียงมาให้ อ้อโอ
คอป้เตอร์ทำบ้านให้มันใหญ่ๆดิ
โอ้ ผม
ทรัพยากรมันจำกัดเว้ย
โอ้โหดีมากเลยเสบียงก็อยู่ใกล้ๆไปเก็บเสบียง
ตึง เดี๋ยวผมเอาเตียงมาให้ ให้ผมเอามาไหมเนี่ย
ทุกคนต่อบ้านไปเลยนะผมจะเก็บเสบียง
ตึง โอ้
โอเค
โฟเกนอ้าว
เดี๋ยวเราต่อบ้านเองเดี๋ยวเราหน้าที่สร้างบ้านเอง
โฟเกนหาย
ฮะ
เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปหาพวกอันนี้ให้
โอ้โหผมเสร็จเล่น
เอาของมาเลยเดี๋ยวเราสร้างบ้านเองเอาของมาเลยเดี๋ยวสร้างบ้านเอง
โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปหาของให้คุณโฟกัสกันเลยนะครับ ต้องการไฟเพิ่มไหม
นักรบกินแล้วเสียเลือด
ต้องการไฟเพิ่มไหมเอ่ย
นักรบกินแล้วเสียเลือดมันจะตก
เอาไฟมาเลยเอาไฟมาเลยเรากำลังสร้างอยู่
โอเค
ทุกคนตรงนี้มียาตรงนี้มีพิซซ่า
ไป
จะเก็บมาเลยเก็บ
ไม่เป็นไร ผมกำลังเอาไอ้นี่ให้พวกคุณอยู่ เราจะทำแบบ ขึ้นบันไดยังไงเนี่ย
โกดัง
เดี๋ยวเก็บยาไปให้นะทุกคน
เจ้าของบ้านคนเก่านี่มันคิดได้ยังไงเนี่ย
โอ๊ย โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมไป
เราต้องทำชั้นบนไว้ด้วยนะเผื่อชั้นล่างเราอีนี่ ทุกคนเราต้องทำชั้นบนไปด้วยนะเผื่อชั้นล่างเราแบบเจ๊งอะประมาณนี้ตั้งแต่ต้น
จะบอกว่าเสบียงอยู่ใกล้บ้านมากอะ
พี่กิ้นทำไมสภาพมันเป็นอย่างเงี้ย
สภาพอะไร
ไอ้แต้มมันสร้างอะไรของมันก็ไม่รู้
โอ้ยมีทีวีให้ด้วยทุกคน ไอ้หยาตู้เย็นก็มี ไอ้
ทุกคนเราต้องทำบ้านชั้นสองมาด้วยนะ
โอเค
โอเคโอเค
ไม่งั้นเผื่อชั้นแรกมันโดนพวกมัน
ไอ้ ใครเอาอะไรมาตั้งตรงนี้เนี่ย
เราปิดก่อนเราปิดก่อนเดี๋ยวมาเข้ามาได้
ระวังนะ
โอ้ย
เราต้องทำ บ้านชั้นสองไว้ด้วยนะเผื่อมันสามารถที่นี่ได้
นี่นี่นี่ นี่นี่ทุกคนทุกคนเรากำลังปิดบ้านอยู่เพื่อที่จะไม่ให้มันเข้ามาได้
ปิดให้มันดีๆดีกัน
ปิดให้แบบ
ดึ๊บ
ปิดอยู่
เอาแบบนี้กัดปิดที่ปิดแบบให้พวกเราเข้าได้แต่ให้มันเข้าไม่ได้อะเข้าใจไหม
แต่มันก็มีตัวเตี้ยตัวขาขาดด้วยนะ
อ๋อ
ใช่นั่นแหละ
ใช่
คือสิ่งที่เรามอง เอ้ย มีใครจะเอาบันไดไหม
ขอบันไดขอบันได
โอเค ตรงนี้อ๋อ
บันไดไปหาเอาเองได้
ใช่ มันยังพอมีอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเด็ก
อันนี้คือทางเข้า
เอ้ย มีโซฟาด้วยอ่ะ
ในห้องทานข้าว
ทางเข้าเนี่ย
เนี่ยห้อง เนี่ย
เราจะทานข้าวเพื่ออะไร ตอนนี้เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนค่ะ
ชิดาไปหาอาหารดิ
ได้เดี๋ยวขอเอา
<laughs> ชิดาเอาสุด เดี๋ยวเราจะทำเป็นห้องเก็บอาหารไว้นะห้องเก็บอาหารเข้าใจไหม
เราฝึก โอเคเดี๋ยวไปหาอาหารให้เอาเฮ้ยหาทางออกไม่เจออ๋ออยู่นี่ เอ้ยอย่า
เคาน์เตอร์ทางออกอยู่ไหนอะ
อาหารเพียบเลยอ่ะไม่ต้องหาก็เดินมาเอาได้นะเนี่ย
นี่คันนี้ทางออกใช่ปะ
ปึ๊บ
ใช่ทางออกแต่ทำให้มันแคบกว่านี้ได้ไหม
โอ้ทำไมผมหยิบมาแค่แอปเปิ้ล <laughs> โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมอาหาร
นี่นะทางเข้าเอาไม่ได้
ไอ้ ไอ้
คุณโฟกัสเรามาปิดตรงนี้ดีกว่าไหมอ๋ออันนี้ห้องรับแขก
นี่ทุกคนทางเข้าวันนี้ได้ไหม
โอ้ยทำไม
นี่
ทุกคน
มันเข้าเลยเคาน์เตอร์ต้องหมอบเว้ยหมอบแล้วเข้าไป
แต่มัน
จะติด
อันนี้ห้องอะไรเนี่ยคะ
ยืนมันก็เข้าไปได้นะ
ทางเข้ามันมีทางเข้าสองทางนะทางมันก็เข้าได้
ระวังแอปเปิลไว้แถวๆตรงนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราวางอาหารด้วย
ปึ๊บ
เคาน์เตอร์มาเข้าทางนี้ดีกว่ามันเข้าได้ไหมอะ
เราควรจะ
นี่เราจะวางอาหารไว้ตรงนี้นะ
มาปิดทางก่อน
ที่เข้าบาทแบบ นี่มันต้อง แบบนี้ มันต้องเล็กกว่า
มันปีนได้นะเว้ย
เอ้ย เอาเวรกรรม
ตอนนี้หิวมากเลย
ฮะ
หิวมากเลยว่ะจะตายแล้ว
นี่ทุกคนมาเอาของตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทิ้งของให้
เออมันมี
บักหน้าจออีกแล้วอ่ะ
ยูใจดีหลบหน่อย จะไปเอ้ยมันไปไม่ได้อ่ะ
นี่ทุกคนระวังอาหารวางอาหารวางยาไว้ตรงนี้หมดแล้ว
ไปไม่ได้อ่ะ
ต้องคลานคลาน
แล้วมึง แล้วจะออกยังไง เดี๋ยวออกดิ
โทษ
ว่าอันดีกว่านะผมเคยมีประสบการณ์ในการทำประตูแบบนั้นอยู่ ถ้าใครเอาไม้มาบังเนี่ยคุณโฟกัส
ไม่เราจะปิดอันนี้เอ้ยเรา
ทำไมทางออกมันช่างอยู่ไกลไกลเนาะ ผมกลัวมันจะตอนกลางคืนตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ผมเกือบตายผมเกือบอดอาหารตายเพราะผมไม่ได้กิน
ทุกคนเราจะกินอาหารยังไงดีอ่ะแล้วทุกคนกินไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
พี่
เอ้ยผมเป็นบั๊กหน้าจอผมเป็นบั๊กหน้าจอ
กิ๊กก็กดกินอาหารไม่ได้ พี่กิ๊กก็กดกินอาหารไม่ได้อ่ะ
ฮะ
แต่ก็ตายสถานะเดียว
อ้าว ไม่นะไม่นะการอย่าตายการอย่าตายไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเธอมันกดกินไม่ได้เลย
ทุกคนเราเป็นอะไรไม่รู้
ไหน
กันอีกมั้ง
เดี๋ยวแป๊บโอ๊ย ทุกคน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 เข้าบ้าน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 
คนขึ้นไปบนชั้นสอง ขึ้นไปบนชั้นสอง
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นก็ตายสถานเดียว
เอ้ย
นี่ขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นเสร็จแล้ว
อึ๊บ
มีให้ขึ้นต่อมีให้ขึ้นต่อ
เรามองไม่เห็นเธอ
นี่ ปลอดภัย คุณโปเกตเขาจะต้องตาย
บ้านเราปลอดภัยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นเพราะเราปลอดภัย
โอ๊ย ฮะ
ปลอดภัยใช่ไหมได้เดี๋ยวส่งไฟเข้าไปช่วย
พันยาก่อนเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวเราจะส่งไฟให้เองนะ
เคไอ้
เอาไฟมานี่เดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างล่างต่อ
โอ้ยแกเลย
ได้
ยังมีเวลามาตัด
โอเค ถ้าเป็นสองชั้นไม่งั้นมันเข้าไม่ได้มันต้องทำเป็นสองชั้นไม่งั้นมันเข้าไม่ได้มันแข็งอ่ะโอ้ย
ตกแต่งบ้านอีกเหรอ อุ้ย โอ้ย
มันมาได้ปะมันมาได้ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ ถ้ามันมาก็คือ
ดูดิ
คือมันมาได้อ่ะ
สวยสวย
เรายืนอยู่บนบ้านนะเนี่ย
ขอไม้แผ่นหนึ่งไปต่อบนหลังคา
ไม่ได้
สวยแล้ว
ไม่ได้มันไม่มี
ไหนเราลองกินอาหารดิ
แล้ว เฮ้ย
แค่ไม่มีอาหารเลยอ่ะ แค่ไม่มีอาหาร
ชาเล่นอะไรอ่ะ
ก็ทิ้งอาหารไปให้แล้ว
เมียว เหลือ
เอ้ยกัดเรารู้แล้วกินอาหารยังไง
ยังไงหรอ
เธอชี้หน้าจอไปตรงอาหาร
4%
อาหาร
แล้วก็เธอก็กดตรงรูปอันเนี้ยลูกศรลงแล้วก็อันนี้กล่องลูกศรลงแล้วก็กล่อง
กดลูกศรลงแล้วก็กล่องแป๊บนึงนะเราขอไปตกเดินทางมาข้างบนบ้านก่อนแป๊บ
กดกล่องกดกล่องแล้วก็กด
พี่กาสู้
แล้วก็จะมี
กดเอ้ยกดรูปอันเนี้ย เอ้ยกดรูปเขาเรียกว่าอะไรอะ
อีท ชิดาชิดา
หา
ฮะ
มาดูเราถือเลเหรอ มาดูเราถือเลเหรอ เล
โอ้ยอยากกินอ่ะ
ไหนอะอาหารอยู่ไหนอะจะไปเอาอาหาร
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่
ควรจะตั้งไฟไว้ตรงนี้นะ
โอเค
คุณโฟเกนไม่ใช่เอาไปตั้งไว้ตรงนั้น
เรากด eat เหรอให้กด eat เหรอ
อุ้ย
ใช่ถ้ากดอีทแล้วมันจะ
อ๋อได้แล้ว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 
เอ้า
เราตอบอาหารให้คุณ โฟกัสเพียบเลยเนี่ย <laughs> น้ำลอยได้ใครเห็นเปล่าเนี่ยน้ำขวดลอยได้เนี่ย
นี่ผมเอามาติดไว้ตรงนี้นะจะได้มองเห็น
โอ้
อะไรโอ้โหอะไร
อารมณ์ดีนะทุกคน
เจ็บเหลือเกิน
เฮ้ยพี่ดาเครื่องบินลำเล็กไปไหน
เรา เราต้องไปหา
ฮะ
เครื่องบินลำเล็กอะ
ไฟมาเพราะว่าไม่งั้น
น้องเล่นอะ
จะมืดเกิน
อยู่ไหน
อะไรวันนี้หนูไม่ได้เล่นเด้
ไม่อะค่ะอันนี้เดี๋ยวน่าจะอยู่ที่ห้องนู้น
ห้องไหน
มีไฟอีกไหมอะมีไฟอีกไหมอะ
หนูอัดคลิปอยู่
กำลังไปหาให้อยู่
ไม่มีละ
ตอนนี้หน่วยอัลฟากำลังไปหาไฟให้
เอ้ยไปหาไฟระวังด้วยนะทุกคน
เราเห็นสิ่งแปลกๆเราเห็นสิ่งแปลกๆเราเห็นสิ่งแปลกๆเราเห็นพนักงาน
คอปเตอร์ระวังไฟด้วยนะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
<laughs> สวยแล้ว
เข้าบ้านมาเร็ว
ลงไฟกัน
พี่เก้เข้าบ้านเร็ว
แกน
เก็บโคมไฟมาได้ละ
ระวังด้วย
เอาไปไว้ตรงไหนตรงข้างบนพี่เกดเอาไปไว้ข้างบน
ไว้ตรงข้างล่างมั่งดีกว่าข้างล่างไม่มีแสงอ่ะ
ไม่มี
ใช่
ข้างบนก็ไม่มีแสงนะข้างล่างมีแสงเพียบเลย
ประตูออกตรงนี้
ป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปหายามาก่อน
เค
ตอนนี้คุณโฟกัสเขากำลังจะตาย แล้วผมก็กำลังตายด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเราเข้าเล่นทางโทรศัพท์ดีกว่า
เฮ้ย
ทุกคนเอามาไว้บนหลังคาเลยไฟอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีไฟแล้ว
ชิดาชิดาต้องเก็บแล้วแหละ
นี่ผมจะต้องไปเก็บ ยาไป ผมจะต้องเก็บยา
เธอเราขอไฟอันนี้อันหนึ่งนะ
ได้
ติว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 
คนตอนนี้ผมกำลังไปหายาให้อยู่
ทำไมเราเอาไฟไม่ได้วะ
น้องมันกันตีติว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 
คนผมเจอยาแล้ว
เราหยิบไฟไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราได้ยินเสียงแล้วอะ
ฮะ
เสียงเลย
เราได้ยินเสียงอีกแล้ว อ้าว
เก็บไฟไม่ได้ เราเก็บไฟไม่ได้อ่ะ
It killed me it killed me อยู่นั่นแหละไอ้ผีเนี่ย
เอ้ยนี่ใครอะ
ฮะ
ไล่มันขับไล่ปีศาจมันคือปีศาจ
นี่มันใครอะ ทุกคนเวรกรรมแล้วเขาจะมาขโมยอาหารบ้านเรา
อะไร นี่มันเราเอง
ไม่เป็นไร
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
เราก็ต้องรีบเก็บอาหารบ้านเรา
ไม่เป็นไรชิดา
เฮ้ย มันมีคนมามันมีคนมา
เราจำชื่อเขาเลย
โอ้มันจะมาขโมยของบ้านเราหมดเลย เนี่ยอาหารไม่เหลือแล้ว
เฮ้ย
อาหารไม่เหลือแล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นนะ
อ่า
ช่วยเป่าหวีดให้หน่อยดิเราหลงทางแล้ว
เก็บเอา
ไอ้
เน็ตเอาออกไป
ทำไมก็เห็นชิดายืนนิ่งอ่ะ
ฮะ
เนี่ย มันค้างอ่ะ
ช่วยเป่าหวีดให้หน่อย ช่วยเป่าหวีดให้หน่อย
เอ้ยเรากำลังจะเป่า
เธอแล้วหลุดเธอ
ฮะเอากัดกัดกัดไหมนะ โอ้ย
เป่าหวีดให้หน่อย
เราเป่าอยู่ ช่วยผัดกันเป่าอยู่จะดี
We not get you เราไม่ต้องการแก We not get you
เฮ้ย
เราไม่ต้องการ
เดี๋ยว
ปลอดภัยทุกคนไปเก็บอาหารนะ
ไปเป่าดิ
เราเป่าอยู่
เป่าหวีดดิ
อุ้ย
เราเป่าอยู่
ตามแล้วมันมีไอตัวเล็กมาทุกคนมันมีไอตัวเล็ก
อ๋อไอตัวขาที่เป็นอันเนี้ยขาสั้น
ทุกคนไม่นะ
ทุกคนตอนนี้ทุกคนเช้าหรือมืด
เช้า
ค่ะ
อ้าว
ทุกคนเป่าหวีดหน่อยเราหลุดออกจากบ้าน
โอเค เราพยายามเป่าอยู่
เดี๋ยวเรา อย่าเพิ่งเป่านะเราขอเก็บของก่อนเอาไปไว้ที่บ้าน
I am coming มะนาวเพียบเลยว่ะ ก็จะกินมะนาว
มะนาวเพียบ
ก็มีเลเพียบเลย
เราเป่าอยู่
เฮ้ยเลมอนนี่หว่า
มะนาวมันเป็นสีเขียวเลมอนเป็นสีเหลือง
เฮ้ย เอาถั่วไปแกล้งเพื่อนดีกว่าเอาถั่วไปแกล้งเพื่อน ถั่วทิ้งในขยะใครจะเอาบ้าง
เอามันออกไปดีกว่าไหมอะ
ตุ๊กตา เอาตุ๊กตาไหมเอาตุ๊กตาไหม
เฮ้ยตุ๊กตาเอามาเลยของหายากของตกแต่งบ้าน
หลวงพ่อหมีเจอหลวงพ่อหมี
หลวงพ่อมีเก็บมาเลยหลวงพ่อมีทำให้เป็นเบอร์เดอร์
เป่ากันไว้นะจะได้ไปหา
ใจนี่ก็หลวงพ่อเป็ดแทนว่ะ
เรากำลังเป่าอยู่ พยายามเป่าอยู่ค่ะ
เจอหลวงพ่อแพนกวินว่ะ เอาแพน
<laughs> เอาเดี๋ยวแล้วเหรอเพนกวิน เราก็เคยเจอ
อีกไม่นานเดี๋ยวจะเจอหลวงพ่อ
ปลาฉลาม
อีกไม่นานจะเจอหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้
พี่เก้เป่านกหวีดหน่อย
เราเป่าอยู่
คอปเตอร์
พี่เก้เป่าหน่อย
สแน็ค
เออเก้นยังไม่ถึงจ้าเลยอะเก้นยังหลงทางอยู่เลยเนี่ยกำลังเดินไปหา
โอเค
เรากดอยู่ พยายามกด
เล่นพรุ่งนี้ไม่ให้เล่นแล้วนะ
กดให้หน่อยชิดคอปเตอร์กดให้หน่อยคอปเตอร์
นี่นะ
กดอยู่ครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่เก้เป่าด้วยพี่เก้เป่าด้วย
ผัดกันเป่า โอ๊ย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 
ปีเตอร์
สี่ขาแล้วไปสี่ขาแล้วทุกคนเลย
แป๊บนึงนะ
ทุกคนเรามาถึงบ้านแล้ว
เย้ ไหน อู้ มาแล้วเราเอาไฟสีเขียวมาด้วย เออ
ทุกคนเรามาแล้ว
วู้เราเห็นเธอแล้ว
ให้มันเฝ้าอากาศ
โอ๊ย โอ๊ย
เตะเลยเตะเตะ
เจอ
ทุกคนเราเอาอาหารมาทิ้งให้
โอเค
อาหารมาได้
เอาไก่มาไว้หน้าบ้านดีกว่า
อุ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จัง
โอเค ไฟสีเขียว
โอ้โหอาหารอย่างเยอะเลยอ่ะ
<laughs> เยอะมากเลย โอ้โห มีหลวงพ่อเพนกวินด้วย <laughs> ใครเอามาเนี่ย
ฮะ
ถามจริง
เอาเองเอาแบบไปมา เจออยู่กลางทาง
นี่ทุกคนเราต้องเอาวัสดุบ้านบางชิ้นแล้ว
มีใครให้เราเอาโต๊ะไปมั่ง
ไป
มีใครให้เราเอาโต๊ะไปมั่ง
โอ้ยเรากินอะไรกันไปไม่รู้แล้วเราเจ็บ
อ๋อกินถั่วเน่าสินะเราเก็บมา
ไม่เรากินเรากินโค้กที่เราเก็บมา
มันเอามา
อ๋อโค้กขวดใหญ่มันปกติแล้ว
เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
โค้กขวดใหญ่มันปกติ
โค้กมันกินแล้วมันอิ่มแต่ว่ามันทำให้ท้องปวดท้องแล้วมันก็เลือดลด
กดหกไก่
หญิงกะละแมกิน เฮ้ยเราเจอ
มีตู้เย็นด้วย มีตู้เย็นด้วย
ผู้บุกรุก มันคือฮูน ไอ้นั่นมันอยู่ใกล้ๆเรา
เฮ้ย
อันนี้คือไก่
มันเป็นนักกล้ามตัวนี้
เดี๋ยวเราออกไปหาของเพิ่ม
เออเกิดเจ๊
กัดกัด
ฮะ
ออกไปเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ
ใครก็ไม่รู้อยู่ใกล้บ้านเรา
โอเคโอเคเรากำลังตามเธอไป
โอเค
เจอเจ้าของ
มันมีใครก็ไม่รู้อยู่ใกล้บ้านเรา
ไปหาของกัน
เจอพนักงานห้างอยู่อะ
ไปหาไฟดีกว่าเพราะว่าไฟสำคัญสุดแล้วแต่เธอไปหาไฟนะเดี๋ยวเราไปหาอาหาร
ไป โอเค
เจอพนักงานห้าง
มันเจอพนักงาน ตอนนี้พวกเราเจอผู้บุกรุกของ ARTL เราต้องทำกำแพงชั้นสอง
ชิดาชิดาเอาไฟไปก่อนไหมเพราะว่าเอ้ยเจอพนักงาน
โอเค ไม่ตอนกลางวันพนักงานมันจะไม่ทำอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวชิดานี่มัน
ใช่เรารู้แล้วเราเคยเล่นแล้ว
ตายเนี่ย
ฮะ
ชิดา ผิวจะตายแล้วนะ เห็นหรือเปล่า
ฮะ
ชิดาไม่ยอมกินข้าวอ่ะ
ใช่
อุ้ย โทษ กำลังจะไป มัวแต่หาของ
วันหลังให้ระวังตัวเองมั่ง
ชิดาระวังแต่คนอื่นไม่ได้ระวังตัวเอง
<laughs>
ไปขังก็ออกกำลังกายดิ หมอได้เข้า10 โมงพรุ่งนี้เข้าเช้า โอ้6:45เข้า
แกกำลังจะกิน
45เข้า
เอ้ย
อะไรคอปเตอร์6:45เข้า
อ๋อ อันนั้นนะเรา แล้วก็ไอ้ก้าแต้มแม่นำโชค
เอาไฟลงทำไมอ่ะ
ทุกคน เราว่าเราต้องทำด้านบนบ้านให้มีแสงสว่างมากที่สุด เราจะทำเป็นหอคอยนะทุกคน
โอเค ช่วยกันสร้างบ้านด้วยนะ เดี๋ยวเรากำลังเก็บอาหารอยู่ เราจะตายแล้ว ไม่ได้ตาย
เราต้อง
ไม่ได้
รีบ ทุกคนเราต้อง ว่าเราต้องรีบไปหาไฟเยอะๆติดทั่วบ้านเราเลย
โอเค
เราจะได้รู้ว่ามีใครมีผู้บุกรุกมาบ้าง ทุกคนเราเจอเตียงนอนเบสวอล
ฮะ
ทุกคนเราทุกคนรีบมาขนไอ้นี่เร็วไฟเราจะทำให้แบบ เราจะทำให้ด้วย
เรากำลัง
เราจะทำให้ทั่วบ้านเต็มไปด้วยไฟ เราจะได้รู้ว่า มีไอ้พนักงานไอ้บ้านั่น
<laughs> เรียกพนักงานอย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้บ้ามัน
อย่าเรียกพนักงาน
โอเค เดี๋ยวเราติดตรงนี้ด้วย ปึ๊บเรียบร้อย
เจอบันไดเพียบเลยว่ะตรงเนี้ย
ใช่ โอ๊ย
เราขโมยไฟมา
โอ๊ยเลือดลด
ตกจากที่สองเลือดมันลดนะ เราชอบเกมเนี้ยว่ะ เราจะได้เล่นนานดี บ้านหลังนี้กำลังเต็มไปด้วยไฟ
มาแล้วเพื่อนๆเราขอโทษเราไปเปิดพัดลมมา
โอเค
เฮ้ยเราเจอพนักงาน
โอ้ยหน้า
เราเจอพนักงานอีเตี้ยบ้า
ทุกคนเอาบันไดมาต่อให้มันดีๆกว่านี้หน่อย
โอเค
เอาแบบเป็นทาง
แค่นั้นน่ะ
โอ๊ย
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 เข้าบ้านแล้วชิดา
ตายแล้ว
เธอจะบอกว่าเมื่อกี้เราตกใจ
ไม่ใช่ฝั่งไหนเราตายแน่เลยมันมีพนักงาน
ใช่ <laughs> ตายแน่ ตายแน่ อ้า ย
เฮ้ยคอปเตอร์มันเข้ามาได้
ชีดารีบเฮ้ยพนักงานมันเตี้ยทุกคนรีบขึ้น
อ้าย
รีบขึ้นชั้นสอง
คอปเตอร์มันขึ้นได้
ปลอดภัย
แต่เราไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยตีมาตีเรามาตีเรา
โอ๊ย อ้ายเราจะตายแล
ตายไป้
ว
คอปเตอร์ช่วยเราด้วย
เดี๋ยวล่อมันเองเดี๋ยวเป็นความหวังเอง เดี๋ยวเป็นความหวังเองเดี๋ยวล่อมันมา
โอ๊ย
เราจะเป็นความหวังให้กับทุกคนไปตลอดกาล
ไม่ ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้น่าตกใจมากอะตอนที่กลางคืนอะคือกำลังจะไปหาของแล้วแบบ
เราตอน นี้เรากำลังล่อไป
พึบ
ตอนนี้เรากำลังล่อไปเราอีกไม่นานเราว่าเราต้องตาย
คอปเตอร์อย่าตาย
ตายแน่
คอปเตอร์เดี๋ยวเราล่อให้เอง
คอปเตอร์อย่าตายขอร้อง
จะตายแล้ว
คอปเตอร์ช่วยเราด้วยเราจะตาย
เอ้ย
เราใช้วิชาสไลด์เราใช้วิชาสไลด์เราจะ
โอ้โห
กำลังล่อให้ นี่ เลือดหนึ่งเองรู้ไหมจะบอกให้เลือดหนึ่งเอง
โอ้
ชีดาพี่กิ้มมียาไหมอ่ะจะตาย
เหมือนกัน จะไม่เหลือแล้ว
นี่เราใช้วิชาบั๊ก ของเกมที่มอบมาให้
เฮ้ยเราได้ยินเสียงอีกแล้วว่า น่ากลัว
รอ นี่เราใช้วิชาสไลด์ทุกคนใครก็ได้ช่วยเอาไฟมาหน่อยได้ไหมเราต้องการไฟ
ชีดาระวัง
เรา
เราเอาไปให้ไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวอยู่ข้างล่างอ่ะ
ปึ้ง ปึ้ง
ไม่เป็นไรเรา
เราโยนเราใช้วิธีโยนเอา
ไม่นะเรากำลังลอยจากทะเลหายไป
เดี๋ยวเรากำลังโยนไปให้
เตอร์ เตอร์มาเอาไฟเร็วคอปเตอร์เอามาเร็วเราเอาไฟให้
นี่
คอปเตอร์เอาให้แล้ว
ตึ๊
วิชาสไลด์เราหมดแล้ว
เออหนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
มาเก็นอยู่ไหนเนี่ย
iPad ของหนู
โอ้ยขอ ทุกคน
ช่วยด้วย
พี่ดา
บ๊ายบายทุกคน
ตายแน่เลย บ๊ายบาย
ไม่ได้แล้วอ่ะ เอ้าทำไมเราอยู่นิ่งๆแล้วมันไม่ทำอะไรเราเอื้อ ไอ้ บายบายทุกคน
เราล่อมันมาอยู่
ชีดาหลบไว้ชีดาหลบไว้
เรากำลังล่อมันอยู่ทุกคนดูสิ
ทุกคนช่วยเป่านกหวีดหน่อยได้ปะ
ทุกคน เราว่านะ
ว้ายมันตามเรามาพี่กิน
กัด
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตายช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จะตายจะตาย
โอ้โห อยู่อย่างไกลเลยอะ
โอ้โห
ไกลหรือใกล้ไม่รู้อะ
เลยแบบนี้
แล้วเมื่อกี้ลงไปเอายายังไง
โอ้ยโอ้ย ก็เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย